เปล่า
แอคพีแอคพี
อ๋อแต่ไม่ค่อยได้เล่น
เล่นเล่นทุกวันเลย
อ๋อจริงเออพี่เชื่อ
เล่นทุกวัน
เชื่ออันนี้เชื่อ
เราจะมี keyword แบบในการ search
อ๋อ <laughs> เช่น
พี พี
<laughs> แต่ถ้าเป็นวันนี้เนี่ยก็จะพีพีก็จะกลับไป search แฮชแท็กนี้เลยนะฮะ
พักแป๊บสูตรเป๊ป
ใช่พักแป๊บสูตรเป๊ปกับ
ใช่ครับ
พี พีแฮชแท็กนี้เจอแน่นอนอ่ะทีมงานรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าทีมงานกำลังหาคนที่แท็กมาคนที่ห้าอยู่น้องพี
พี พีใช่ครับ ครับ
นะฮะแต่พี่ชอบมากในตอนแรกที่ที่ก่อนจะเป็นเกมขึ้นอ่ะ
ครับผม
หายบ่อยคืออะไรคนคุยไม่ใช่ยาดม <laughs> ใช่ไหม
จริง
เออ
หายบ่อยจริงๆครับ
หมายถึงยาดม
คนคุย
เอ้ยช่วงนี้เขาหายไปไหนหรอ
คุยหลายคน
<laughs> เอออ่ะคนที่ห้ามันหายากไหมหายากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอผมหาคนที่ห้าเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาดูว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบคนนี้หรือเปล่า
ครับ
นะครับเข้าไปเล่นที่เกมต่อไปผมบอกเลยเกมที่สองหนุกกว่านี้อีก
ได้ครับ
หนุกขึ้นเรื่อยๆนี่เกมแรก
นี่เกมแรก ได้เลยครับ
วันนี้ร้องเพลงกี่เพลงอ่ะน้องพี
สองเพลง
โอ้ยมันจะไปพอเหรอขอขอเยอะๆได้มั้ย
ร้องเลยไหม
<laughs> เอาข้ามเลยเหรอ
เอาเราข้ามเลยเราร้องเลย
เอาร้อง ร้องตอนหลังดีกว่า
โอเคได้ครับ
นะฮะและมาแล้วน้องพี
มาแล้วรายชื่อ
คนที่ชนะในเกมแรกคุณไอลี่อุ้ยคุณไอลี่ใช่ไหมฮะสามารถเอ่อ standby ที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะฮะรออ่ะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับน้องพีอันนี้ง่ายเนาะหกอันอ่ะเฉลยมาเลยนี่ก็ตามนี้เลยที่เราหาเจอนะครับ
ครับ นี่ แล้วในมืออ่ะ
ในมือไม่นับ
ไม่นับ
เพราะถือว่าเป็นเอ่อรูปในในคอมอีกทีหนึ่ง
อ่าเข้าใจละ
นะฮะ คุณไอลี่ได้แล้วคนแรกภาพต่อมานะครับเรามีทั้งหมดห้าหลอด
ครับผม
แล้วเราจะหาคนที่แท็กมาเป็นคนที่เจ็ดครับอ่ะภาพมาเลย
我们的第二张开始了，然后我们这个呢是会找
ห้าหลอด
tag band 的第七位呢，第七位。
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม
สาม
นี่นี่นี่สี่สี่สี่
สี่นี่นี่นี่
สี่ห้า
ห้า
อ่าครบเลยนี่ใบโอ้โหใบเต็มที่อ่ะ
ห้าหลอดครับ
อ๋อแต่จริงๆเขาต้องถ่ายรูปจากบนนี้มาแต่ว่าผมอาจจะไปเดินบัง <laughs> ขอโทษด้วยนะครับเออนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนั้นจะล่วงไหม
ไม่ล่วงเขาล็อกไว้แล้ว
อ๋อโอเค <laughs> เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยเราจะเลือกคนที่แท็กมาเป็นคนที่เจ็ดนะครับตอนนี้ในไลฟ์ของเรานะก็อย่าลืมนะกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์โพสต์นี้ไปเยอะแชร์ไลฟ์นี้ไปเยอะให้ทุกคนได้มาเห็นความน่ารักของน้องพีนะครับปีใหม่ไปไหนไอคอน
ไอคอนเซ็นทรัลเวิลด์
ไอคอนด้วยเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยอ่าเลิฟลี่จะไปไหมครับปีใหม่
ใช่ครับ อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์เขาประกาศยังอ่ะ
พี่
พักแป๊บ
พักแป๊บ พักแป๊บสูตรเป๊ปเลยกู
หยิบก็ยาก
เอาเป็นว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรเลยใช่ไหมฮะ เรารู้แค่ที่เดียวเนาะ ใช่ <laughs> โทษ
พักแป๊บ
พี่ก็พี่ก็ผมก็นั่งเมาส์กับน้องพีไงเอ้ยพี่เอ้ยปีใหม่พี่ไปไหนเขาก็ตอบมาพี่ก็นึกว่าสามารถพูดได้แล้วนะฮะแต่พี่ขอโทษจริงๆไม่เป็น professional เลยเราพี่ขอโทษจริงๆขอโทษแล้วกัน
ขอโทษละกัน อ่า
ขอโทษแล้วกันใจสั่นไปหมดแล้วอ่ะเออไหนได้ยังฮะคนที่เจ็ดที่แท็กมา
เป็นการตามหาผู้โชคดีที่นานที่สุดแล้วค่ะ
ใช่แต่อย่าไปบอกใครนะว่ามีที่อีกที่หนึ่งด้วย
อย่าไปบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ เออแต่ไอคอนอะรู้อยู่แล้ว
อ่า
อ่าเอาว่าตอนนี้เหมือนมีที่เดียวก่อนอ่าฮะเนียนไหมเนี่ย
ไอคอนสยามไง
เนียนไหมอะไม่เนียนแล้วจ้ะ
ไม่ทันละ
พี่จะโดน
ไลฟ์เลยก็คือนู้นไลฟ์ไปละ
แคปไปลง X หมดแล้วตอนนี้ใน Twitter มาแล้วว้ายพี่พี่มีอีกที่หนึ่งที่นี่ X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  ห้ามไม่ทัน อยากย้อนเวลากลับไปว่ะพี่
เพราะ
พี่จะไม่พูดมันออกมา
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไปทำอะไร
จะไม่พูดห้างที่สองเมื่อกี้
แล้วถ้านานกว่านั้นอีก
จะกินให้น้อยลงหน่อย <laughs> ช่วงนี้ตามใจปากสนุกสนานมากนะฮะ อยากไปปารีสด้วยอ่ะ
ไปสิสนุกมาก
แล้วได้ไปดิสนีย์แลนด์ป่ะปารีส
ไม่ได้ไปแต่ว่าไปมาแล้วรอบหนึ่งใช่ครับ
แต่เคยไปแล้ว อ๋อแต่คราวนี้คือถ่ายไปงานแล้วก็ถ่ายมีอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็กลับนะฮะมีคนไปตามรอยบ้างยังแบบว่าซีนนี้ตรง เอ็ม วี นี้ โหไปมากไปง่ายมากมั้งพี่ท็อปทำไมพูดขอโทษครับขอโทษ
นะฮะ
แต่มันก็น่า
แต่มีคนไปนะ
แต่มีคนไปเนาะ
มีแฟนๆที่อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
มันน่าไปด้วยน่าไปด้วย เพราะว่าในในใน เอ็ม วี มันก็ดูแต่ที่มันดูเป็นที่ที่แบบเอ่อรู้ว่าเป็นปารีส
อ่า
แต่มันก็ไม่ได้ mass มาก
ครับ
น่าตามรอยน่าตามรอยนะฮะแต่ตอนนี้ขอตามก่อนเลยว่าใครคือคนที่เจ็ด
ได้เลย
เออ
ยังยังไม่มีผลเชิงการค้าข้อมูลทางการค้าค่ะ
เดี๋ยวมาประกาศอีกที
อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอครับ
นะฮะ ไปภาพที่ห้าดีกว่าครับน้องพี
ได้ครับ
ภาพที่ห้านี้เนี่ยก็มีสี่หลอดเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เราจะเอาคนที่แท็กมาคนที่สิบห้าโหยากว่ะ
อันนี้หาไม่เจอเลยอ่ะอันนี้
นี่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 
หนึ่ง
สอง นี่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 
สอง
เอ้ยอีกอันหนึ่งเลย สี่อันใช่ไหม
นี่สาม
หนึ่งสองสามนี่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 โอ้
เจอแล้วที่เคาน์เตอร์สี่
เออที่เคาน์เตอร์สี่นะฮะโกปีเตี่ยมอยู่ที่ไหนอะ
ภูเก็ต
อ๋อที่หนูไปถ่าย แปลรักใช่ไหม
yes ที่ภูเก็ต
ตอนถ่ายแปลรักนี่เป็นความทรงจำที่ที่ว่าน่าจะสนุกเนาะ
ร้อนมาก
อ๋อเหรอ ถ่ายที่ภูเก็ตกี่เดือนสาม
ไทยสองสามเดือนครับ
สองสามเดือน
โอ้
โกปีเตี่ยมนี่โอ้โห
ก็ไปเตียง
ในที่นี้ใครดู ใครอ่ะมาแล้วคนที่สี่ คุณ สาม P T H N P Y ฮะ สาม P T H N P Y
พีวาย ครับผม
ไหนฮะ อ๋อเดอะไหนอะอ๋อเปล่ายังไม่เจอ สาม P T H N P Y
เจอแล
โอ้เจอ้แล้ว
ว
ย่อมาจากอะไรครับอ่าอินสตาแกรมนี้ ไม่ตอบ ไม่ได้ยิน
เชิด
เขาเชิญ
ก็เชิด
เชิญ เดี๋ยวค่อยไปถามทีหลังแล้วกัน
ได้ครับ
นะฮะ
รูปที่ห้า
<laughs> รูปที่ห้า ในที่นี้ใครดูแปลรักเกินห้ารอบบ้าง โอ้ อะไรนะ
ฮะ ฮะ
พี่เดียแปลให้หน่อยฮะ
อยากรู้เลยอ่ะ
ขออีกที ขออีกทีหนึ่ง
可以再说一遍吗？
อะไรนะฮะ
ฮะ
เขาอ๋อคู่ภาษาไทย เขาอยากออกมาได้ไหม
Do you wanna come here?
อ๋อ you have to play this game เอ
Then why don't you play the game?
อ
อ๋อ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะ เพราะเราได้คนที่ห้าแล้วนะฮะ คุณเลมอน
ทำผิดที่เลยค่ะ
<laughs> คุณเลมอน เลมอนอีเลมอน เลมอนเล
เอ้ย
ย เลมอน ไม่ใช่หรอ
เมลอน
คุณเลมอนนะครับเป็นคนที่ห้าเออ จริงๆ บางคนอาจจะแบบไม่ได้มี account Instagram เนาะ
ครับ
ขออภัยด้วย เดี๋ยวเกมในอีเวนต์ครั้งต่อๆไป
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีกแน่นอนนะฮะ
ครับ
คุณเลมอนฮะ คุณเลมอนอยู่ไหมเอ่ยนู่นตรงนู้นป่ะฮะ
I G 名字是 Lemon。
เลมอนอย่างเดียว เลมอนเพียวๆเลยเหรอชื่อเท่มากเลยชื่อไอชื่อไอจีเลมอนเลย
Lemon
เลมอน
Lemon
เลมอน
Lemon หลับแล้วค่ะ ต้องสุดเปปละ
เอาเลมอน เลมอนเออต้องฟดเป๊ปละพี่ว่า พี่ว่าจังหวะเนี้ยเราต้องสูดเข้าไปสองข้างเลยน้องพี่
ยังไงอ่ะพี่ท็อป อันหนึ่ง สดชื่นด้วยเข้มด้วย
อันนี้ผมจัดเลยทำอีเวนต์ต่อได้เลย
ได้เลย
นะฮะโอเคได้ทั้งหมดห้าคนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะขอเชิญทั้งห้าคนเนี่ยขึ้นมาเล่นเกมต่อไปบนเวทีเลย
เย้
อ่ะเดี๋ยวถาม
โอ้
มากันหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเรียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถามชื่อเสียงเรียงนามก่อนแล้วกันเนาะนะครับแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้างครับคุณอาย